ตมีการเปลี่ยนแปลง โยมก็สังเกตดูเอาเรื่องของนามธรรมนี่แหละ <coughs> รูปธรรมนามธรรม นามธรรมคืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เมื่อวานคิดได้ตั้งหลายเรื่องมาวันนี้คิดได้มากกว่าเมื่อวาน แล้วก็ ละเอียดกว่าเมื่อวานเนี่ยให้มันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆความคิดจึง จึงไม่ได้ <coughs> คงที่เลย เราเป็นผู้ใหญ่เราก็มีความคิด ได้ดีกว่าเด็ก เด็กก็ความคิดได้น้อยหนึ่งนะเพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ การที่จะบรรลุนิติภาวะเรียกว่าเป็นเป็นคนได้สมบูรณ์ก็คือต้องอายุครบยี่สิบปี ยี่สิบปีที่ ที่เรียกว่าบรรลุนิติภาวะรู้ดีรู้ชั่วรู้อื่นๆได้มากมายนะ ถ้าเด็กเกิดใหม่นี่ยังไม่ชื่อว่าเป็นผู้เกิดนะถ้าตามหลักจดทะเบียนการเกิด ก็คือเมื่ออายุครบยี่สิบปี ชื่อว่าเป็นการเกิดขึ้นของคนคนหนึ่ง <coughs> แต่เราก็พอเกิดปุ๊บก็จดเลยว่าเกิดเท่านี้ แต่ในที่สุดเราเกิดมาก็ถูกการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เกิดอะ เปลี่ยนแปลงตั้งอยู่ในท้องในไส้มารดา พอคลอดออกมาก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ <coughs> อันนี้เราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงแต่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างของทางกายนี่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดทีละนิดทีละน้อยทีละน้อยอย่างเงี้ย อันนี้เราก็กลับไปดูตัวเราบ้างว่าเออเปลี่ยนแปลงจริงไหมแล้วเราทำไมต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงด้วย ก็ อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่เพราะว่าถ้าเรายังไม่ตายเราก็ต้องทนดูสภาพของเรา อย่างอาตมาเองหรือโยม โยมผ่านโยมเพ็ญประภา หรือแม่ชี เราจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนนั้น <coughs> เราไปถ้าถ้าถ้าสามารถเก็บรูปภาพได้แล้วกลับไปดูตอนนั้น ตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาว รู้สึกก็ดูตรงไหนก็แต่งตึงสวยงาม แล้วมาเปรียบเทียบกับเราในปัจจุบันนี้คนละเรื่องกันเลยเห็นไหมฮะ <coughs> ที่เราอยู่กับสิ่งปัจจุบันรู้สึกว่า คล่ำคล้าหย่อนยานเหี่ยวย่นไปข้างหน้าหมดแล้วนะ ที่พระอานนท์ไปลูบคลำพระวรกายของพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวอุทานขึ้นว่า โอ้หนอน่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์แท้ไม่เคยมีเลย <coughs> พระผู้มีพระภาคเจ้านะ อินทรีย์ทั้งหลาย หมดความผุดผ่องสวยงามไปแล้วมีแต่คล่ำคล้า ตาหูจมูก ลิ้นกายคล่ำคล้าตัวก็งอค้องไปค้อมไปข้างหน้า หมดความงามเสียแล้ว พระเจ้าตรัสอานนท์มันต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องอยู่กับมันเป็นอย่างนี้ เรามีความแก่ซ่อนอยู่ในความเป็นหนุ่มเป็นสาวมีความ เจ็บไข้ซ่อนอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง มีความตายซ่อนอยู่ในที่มีชีวิตอยู่นี่แหละนะสอนอานนท์อย่างนี้นะ เนี่ยเราก็ต้องอยู่ ในสุดพอเราเป็นคนแก่เดี๋ยวก็หนังเหี่ยวฟันหลุดผมงอก มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ใครจะบังคับไม่ให้ผมงอกเอายามาย้อม มันก็งอกขึ้นมาอีกก็เพราะว่าผมมันแก่แล้วอย่างเงี้ย พวกเส้นผมพวกนี้มันงอกพอมันแก่แล้วมันก็งอกไปทุกที่แหละ ขนที่มันจะงอกในขนในขออภัยในโพรงจมูกก็ยังงอกเลย อันนี้ความแก่มันมันเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่อยู่จะทำไงล่ะเกลียดเหรอไปตกแต่งไปทำศัลยกรรมมันหรือ มันก็ยิ่งลำบากไปอีกอย่างเงี้ย อันเราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่น่ารักไม่น่าพอใจนี่แหละ แล้วก็จะเป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแก่แล้วก็กินอาหารก็น้อยพักผ่อนก็น้อยเรี่ยวแรงก็น้อย อะไรทั้งหลายทั้งหลายก็น้อยลงน้อยลงก็เรียกศักยภาพทั้งหลายก็น้อยลง อายุหกสิบปีก็เรียกปลดเกษียณแล้ว ฉะนั้นในช่วงนี้วัยนี้ถ้าเรายังมาศึกษาเรื่อง ทางจิตใจทำยังไงให้จิตใจเข้มแข็งหัดนั่งสมาธิเอาสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก จนถึงเราจะตายเนี่ยอาตมาว่ายังมีเวลา หกสิบปี ตีเสียว่าสัก เจ็ดสิบปีหรือแปดสิบปีอาจจะต้องละสังขาร เหลืออีกยี่สิบปีเนี่ยเรายังพอทันอยู่ทำเรื่อยๆทำบ่อยๆตื่นมา ก็หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆหายใจนี่ดีมาก พยายามให้มันเข้าไปในปอดลึกๆแล้วค่อยๆปล่อยออก ก็ทำเพียงเท่านี้แหละเมื่อจิตจะน้อมไปคิดเรื่องอดีตอนาคตโอ๊ยมันผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มาถึง อยู่ปัจจุบันนี่แหละนี่กำลังนั่งกำลังยืนกำลังนอนอยู่หายใจเข้าหายใจออกพอแล้ว โอ้ยยุ่งภารกิจการงานอันนั้นอันนี้โอ้ยทำมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว ทำไปเพื่ออะไรนักหนา เอาละพออยู่พอกินอย่างนี้ หายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ยทิ้งอารมณ์นั้นๆก็มาอยู่กับลมอยู่กับกาย โยมทำเพียงเท่านี้แหละทำเรื่อยๆทำบ่อยๆพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อเธอทำบ่อยๆวันละสามครั้งเนี่ย เธอเพิ่งหวังผลก่อนตายว่าจะได้อนาคามีหรืออรหัตอรหัตผลเนี่ย มันก็รู้กว่าอย่างอื่นเห็นไหม เหมือนเราไปสร้างไปทำกิจการการงานอะไรก็ตามได้บำเหน็จบำนาญมันก็ของนอกกายอ่ะ ตายก็ไม่สามารถหอบเงินหอบทองอันนั้นไปได้เลยอย่างเงี้ย นั้นเราทั้งหลายเข้าใจแล้วแล้วรู้จักแล้ว อันไหนว่าดีว่าชั่ว เราก็เลือกทำแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่ดีในทางพุทธศาสนาเนี่ย พุทธเจ้าทรงสอนไว้มากเลยบางอย่างไม่ต้องเสียสตังค์สักอย่างเลยอย่างเช่นตั้งใจสมาทานศีล เป็นสิ่งที่ดี สามารถให้ได้สุคติภพนะภพคือที่เกิดอะ สามารถ <coughs> ทำให้เกิดโภคทรัพย์ เกิดความรักความเมตตา แล้วก็ <coughs> สามารถทำให้ถึงนิพพานได้ แค่ศีลห้าเนี่ยไม่ต้องเสียสตังค์เลย แล้วไม่ต้องไปอ้อนวอนขอกับพระที่ไหนดอกตั้งใจเอา ปาณาติปาตาเวรมณีข้าพเจ้าขอเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ช่วงกลางวันกลางคืนอะไรก็พยายามเอาสิ อทินนาทานาเวรมณีเว้นจากการถือเอาทรัพย์สิ่งของหรือ อุปกรณ์ของผู้อื่นซึ่งเป็น <coughs> ของคนอื่นนะไม่ใช่ของเรามาเป็นของเรา เว้นจากการประพฤติผิดประเวณีก็พอใจในคู่ครองตัวเอง เว้นจากการพูดเท็จ ส่อเสียดยุแย่ ให้เขาแตกแยกกันและพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเว้นจากการดื่มสุราและ เมลัย เนี่ยเราสมาทานเอา <coughs> เราสมาทานเรื่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ มันก็จะมีพลัง เราก็ได้สุคติโดยปริยาย ไม่ต้องเสียสตังค์เลยการนั่งสมาธิก็ไม่เสียสตังค์เลยก็ไม่ต้อง ถอสังขารไปที่สำนักนั้นสำนักนี้เลย ตรงไหนก็ได้ที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่าที่เรายืนแล้วมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ที่นั้นแหละเป็นทิพย์ที่นั้นแหละเป็นพรหมวิหารที่นั้นแหละเป็นญาณที่นั้นแหละ เป็น เอ่อเป็นสวรรค์ เราก็เอาเลยที่นอนของเราลุกขึ้นมากันนั่งเลยหายใจเข้าหายใจออกนั่นเป็นที่นอนอันเป็นทิพย์ ที่นั่งอันเป็นทิพย์เป็นสวรรค์ของเราอย่างเงี้ย สร้างสวรรค์ง่ายๆโดยไม่ต้องเสียสตางค์ก้มอย่างนี้นะ หรือถ้ามีเงินมีปัจจัยมากเอาไปบริจาคมั่ง สร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างศาลา อะไรก็ว่าไปที่จะเป็นสาธารณประโยชน์แก่พระศาสนา อันเนี้ยเป็นประโยชน์ ไม่ใช่จะมัวเก็บเงินงงงงเก็บไปละมากมายเดี๋ยวก็มีโอกาสมีคนมาลักคนมาฉ้อโกงไปทั้งหลายอ่ะ เพราะทรัพย์สินเงินทองมันเป็นของโลกมันมันไม่เที่ยงอ่ะมันไม่ยั่งยืนอย่างเงี้ย <coughs> เมื่อเราเห็นเราก็สร้างทรัพย์สมบัติอันสมบัติอันเป็นทิพย์ อย่าลืมนะท่านผู้รับชมทั้งหลายการนั่งสมาธิเนี่ย พุทธเจ้าใช้คำว่าเป็นการบำเพ็ญกรรมหนักฝ่ายดี เพื่อละกรรมหนักฝ่ายไม่ดี <coughs> เรานั่งภาวนาแค่หายใจเข้าเพียงแค่ลัดนิ้วมือเดียวเนี่ย พระพุทธเจ้าก็มีประโยชน์มาก จะป่วยกาบกระยายถ้าทำให้มากๆมันจะแก้กรรม แก้ความรู้สึกแก้พฤติกรรมของตัวเอง จากการที่เรา <coughs> ก็ เป็นคนฉุนเฉียวโมโหง่าย อะไรกระทบหน่อยก็ขึ้นมาแล้วนะ แต่เมื่อเราได้ฝึกสมาธิเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีสติสัมปชัญญะระงับสิ่งเหล่านั้นได้ นี่ประโยชน์ของการนั่งสมาธิและเป็นกุศลเป็นกรรมหนักฝ่ายดี โยมก็ทำเลยไม่ต้องเสียสตังค์ จนถึงขนาดพระเจ้าว่า อเวรทานอภัยทานเนี่ย <coughs> ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนกซื้อไก่ซื้อช้างซื้อโคกระบืออะไรไปปล่อยดอก เพียงแค่ตั้งใจสมาทานศีลทั้งห้าข้อนี้ก็เรียกว่าเป็นปฐมทานเป็นอภัยทานเป็นอเวรทานคือ เว้นจากการไม่มีเวรต่อกัน อันนี้พระเจ้าทรงสอนเลย ให้เราทั้งหลายบางที <coughs> ไม่ฟังเหล่านี้ เราไม่เข้าใจ แต่ถึงไงเราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงเป็นโยมเป็นพระหรือเป็นพระมาเป็นโยม เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วคือสภาพของร่างกายมันไม่ไหวหรือคนบางคนบวชมาบวชไป ป่วยไข้ ก็อยู่ไม่ได้ในสมณะก็ต้องสละเพศไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านนี้ก็มี มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราจะหนักแน่นก็คือธรรมะ ต้องทำตัวอย่างอ้อยเนี่ยเวลาเขาหีบไปแล้วเอาน้ำไปแล้วอ้อยก็ยังไม่ทิ้งความหวานอยู่ที่เปลือกมันนะอยู่ที่ที่กากมัน เป็นบัณฑิตเหมือนกันที่ว่าเป็นบัณฑิตแปลว่าผู้รอบรู้ในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยก็ไม่ทิ้งธรรม จะเปลี่ยนแปลงสภาพกายไปยังไงไงก็ไม่ทิ้งธรรม ธรรมคืออะไรอานาปานสติเนี่ย เมื่อเจริญสติอยู่เฉยๆดีๆเรื่อยๆเนี่ยสม่ำเสมอเนี่ย <coughs> ศีลมันก็จะมี การสำรวมกายก็จะมีมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติและเกิดขึ้นโดยฉับพลันอย่างนี้นะ ฉะนั้นท่านทั้งหลายเราต้องอยู่กับมัน เราอย่าไปบ่นกลด่าว่าโอ๊ยทำไมหนาวจังเลย โอ้ยหนาวหนาวเจ็บปวดไปทั้งกายเลย บ่นไปทำไมก็เป็นอย่างนี้แหละอาตมาก็เจอหนาวมาหกสิบสี่ปีแล้วก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็หมดหรอกไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคมมันก็หมดหนาวแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เพราะประเทศไทยเรามี มีร้อนมีหนาวมีฝนมันเป็นอย่างนี้ นะประเทศอินเดียเขาก็มีอย่างเราเหมือนกันนะมีร้อนมีหนาวมีฝนก็เป็นอย่างนี้ จะไปบอกว่าขอฝนอย่ามีขอหนาวอย่ามีขอร้อนอย่ามีก็เป็นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของโลกที่มัน มาเกี่ยวข้องกันระหว่างประเทศต่อประเทศเนี่ยอย่างของเราช่วงได้รับอิทธิพลปัจจุบันก็คือความหนาวปกคลุมมาจากประเทศจีน เขามีก้อนน้ำแข็งมากลมมันพัดไอ้น้ำแข็งก็เข้ามาหาเรา มันก็เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนั่นแหละสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีนั่นแหละสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป คาถาสี่บาทนี่ก็ดีเหมือนกันท่องมาเถอะ เวลาประสบปัญหาอะไรโอ้ย สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี สิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปเจอความหนาวมากๆอ๋อเพราะมีกายนี่เอง ความร้อนความหนาวความเย็นความสุขความทุกข์บางคนชอบเย็นก็สุข บางคนไม่ชอบเย็นก็ว่าทุกข์ มันก็มี เอ๊ะทำไมชอบคิดนู่นคิดนี่ก็เพราะมีใจ จิตมโนวิญญาณมีอยู่ก็ชอบคิดคิดอดีตบ้างอนาคตบ้างปัจจุบันบ้างคิดถึงเรื่องสุขเรื่องทุกข์บ้างเรื่องกินเรื่องอยู่ เฮ้ยสารพัดหมดแหละก็มันมีใจอ่ะความคิดก็มีเงี้ย ถ้ามีลิ้นรสก็มีนะกินนั่นอร่อยอันนี้ไม่อร่อยรสเปรี้ยวรสหวานรสขม ถ้ามีจมูกกลิ่นก็จะมีถ้ามีตาก็จะเห็นรูป ถ้ามีหูก็จะได้ยินเสียงอันนี้นะเอ้าก็มันมีอ่ะสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี ก็มีตาอยู่ก็บอกอย่าเห็นรูปเป็นไปไม่ได้ยกเว้นแต่ตาบอด แต่เห็นแล้วอย่าให้มันเกิดธรรมข้อต่อไปคือไม่พอใจหรือพอใจ เห็นแล้วอุเบกขายังมีอยู่ผู้เจ้าเออนี่แหละเห็นสักว่าเห็น นะแล้วก็ไม่ดีใจไม่เสียใจกับสิ่งที่เห็นเพราะรู้แล้วว่าถึงมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็เป็นของไม่เที่ยงอยู่ดีตาที่เห็นก็ไม่เที่ยงรูปที่เห็นก็ไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด อันเราต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลงหนาวก็ต้องอยู่กับหนาวหาเครื่องห่มให้มันอุ่นๆใส่ถุงมือถุงเท้าดื่มน้ำร้อน ช่วงนี้น้ำขิง น้ำขิงน้ำข่าน้ำตะไคร้นะดื่มไปจะช่วยปรับอุณหภูมิในธาตุดีขึ้นอย่างเงี้ย ก็หาวิธีแก้เอาอย่าไปโทษธรรมชาติแต่ตัวเราก็คือธรรมชาติอีกเช่นกันนะ ตัวเราก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมส่วนที่อยู่ภายนอกก็มีธาตุสี่เหมือนกันดินน้ำไฟลมอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้ก็มีหลายท่านด้วยกันนะที่โพสต์เข้ามานะก็รู้สึกว่า <coughs> นี่มีโยมเพ็ญประภาบอกทำตามที่พระอาจารย์สอนค่ะ เพ็ญประภานามสกุลกล้าหาญเนี่ยเราต้องกล้าหาญที่จะทำความดีนะ นะวันนี้คือ คุณพานุชอบศิลป์ประกอบก็โพสต์เข้ามาด้วยนะเคยเป็น เพื่อนมิตร เพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน นะก็ อย่าทิ้งธรรม อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นก็เอามันเป็นไปอย่างนี้เราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ตัวเราเปลี่ยนแปลงพ่อแม่พี่น้องเราเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงไปเป็นขี้ฝุ่นขี้ดินก็มีอย่างเงี้ย อันนี้เข้าใจหลักธรรมที่เราต้องอยู่กับโลก ต้องอยู่กับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง จะต้องมีการปรับตัว อาตมาเห็นจิ้งจก จิ้งจกตุ๊กแกนี่มันเก่งมากเวลามันไปอยู่ที่มืดมันก็ปรับตัวมันดำๆพออยู่ที่ขาวมันก็ปรับตัวมันขาวๆมันปรับได้เร็วมากนะจิ้งจกนี่ ฉะนั้นเราก็ต้องหัดปรับใจปรับตัวยอมรับกับสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้อย่างแน่นอน เราได้รับผลกระทบจากโรคโควิดมา สองสาม ปี เดี๋ยวนี้โควิดก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี นะก็ยังติดกันอยู่ แต่เราก็ระมัดระวังเอา นะเราก็ต้องปรับตัวอยู่กับเขาให้ได้เพราะโรคนี้มันอยู่กับตัวเราถ้าไม่มีตัวเราโรคที่ไหนจะมีอย่างเงี้ยพุทธเจ้าว่ากายนี่แหละเป็นรังแห่งโรค โรคสารพัดรวมอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย ถ้าเราจะบอกว่าไม่ให้มีโรค ก็ฆ่ากายนี้ให้มันตายเลยก็ไม่ใช่ นั่นจึงมีคาถาบทหนึ่งที่พระอรหันต์ท่านใช้กัน ก็คืออโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่พระเจ้าว่า เป็นลาภอันประเสริฐสำหรับผู้ที่เป็นพระอรหันต์คือไม่ได้เกิดอีกแล้วไม่ต้องเกิดมาอีกก็คือไม่มีโรค แต่สำหรับปุถุชนที่เราเอามาใช้กันมันมีโรค โรคแก่โรคเจ็บโรคตายโรคน้ำเหลืองโรคดีมันมีหมดอะ ใครบอกว่าตัวนี้กายเรานี้ไม่มีโรคไม่จริงนะพุทธเจ้าพูดเท็จนะ นั้นเมื่อเจอสภาพเกิดเจ็บป่วยมีโรคมีภัยก็ต้องทำใจรักษาไป แต่อย่าลืมทิ้งธรรมอย่าทิ้งธรรม ให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยพุทธเจ้าว่า โรคบางอย่างก็หายนะ โรคบางอย่างก็หาย งั้นท่านทั้งหลายเมื่อได้เครื่องมือแล้ว ได้มีกลไกแล้ว เราก็ใช้เครื่องมือที่พุทธเจ้าทรงพระราชทานให้เรามา เมื่อไรมันเกิดความทุกข์กายปวดหัวเวียนเกล้าลงเจริญอานาปานสติ ทำโยคะแบบ หนักๆเลยนั่งขัดสมาธิ หายใจเข้ายาวๆแล้วก็ก้มลง แล้วก็ปล่อยออก หายใจเข้ายาวแล้วก็เงยขึ้นแล้วก็ปล่อยออก ลองทำดูสิห้าครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้ง อาการที่มันไม่ดีลมปราณเข้าไปในปอดมากๆโรคเหล่านั้นก็คลายลง อันนี้การเดินลมปราณเป็นเรื่องสำคัญ อันอานาปานสติเนี่ย มันช่วยได้หลายระบบด้วยกันขอให้ท่านทั้งหลายฝึกเอา และเราทั้งหลายก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้หยุดดอก ปัจจุบันโลกนี้เห็นไหมใครจะไปคิดว่าเรามีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถติดต่อได้ทั่วโลก นะอย่างอาตมาแสดงธรรมอยู่ตรงนี้ไปทั่วโลก นะมีคน รับรู้รับทราบว่ากล่าวอะไรพูดอะไรเห็นไหม ก็ขอโมทนาขอท่านทั้งหลายผู้ที่โพสต์เข้ามาจงเป็นผู้เจริญด้วยธรรมนะ วันนี้ก็มีทั้งหมดเก้าท่านนะ มีสมาชิกใหม่มาอีกหนึ่งท่านคือจากบ้านคลองน้ำไหล อำเภอคลองลานนะจังหวัดกำแพงเพชรนะ นี่ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร